รวมรถมือ 2 JK นำเสนอรถเก๋งมือ 2 ให้ชมนะคะ เป็นเก๋ง 5 ประตูค่ะ FORD Fiesta นะคะ เกียร์ออโต้ค่ะ รถปี 2011 นะคะ เป็นเก๋ง 5 ประตู มาด้วยราคาเงินสดค่ะ ราคาตัดเงินสด 75,000 บาทนะคะ เครื่องดี เกียร์ดี แอร์เย็น สีสวย ช่วงล่างดี ภาษีเต็ม เล่มมีครบค่ะ มั่นใจปลอดภัยถูกกฎหมายนะคะ เลขไมล์200,000 กว่าโลค่ะทุกท่าน 200,000 ต้นๆนะคะ เป็นรถยนต์เกียร์ออโต้นะคะ ผู้ขายยังรับประกันการโอนให้พร้อมค่ะ สนใจสามารถดูรถก่อนได้นะคะ อยู่ในอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลก สามารถโทรคุยสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม หรือว่าต้องการที่จะนัดดูรถนะคะ นัดล่วงหน้าก่อนออกเดินทางได้เลยค่ะ จะได้อัปเดตสถานะของตัวรถกันก่อนด้วยนะคะ ตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปนี้เช่นกันสำหรับในวันนี้แอดมินต้องลาไปก่อนนะคะ ขอแนะนำข้อมูลเบื้องต้นไว้แต่เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ